นี่ค่ะทุกคนวันนี้เอาเมนูเบอร์เกอร์ผัดผักมาฝากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเบอร์เกอร์ผัดผักนะคะทุกคน เบอร์เกอร์แล้วก็ผัดผักนะคะ นี่ค่ะเบอร์เกอร์เราก็ซื้อมาจะมีจะมีสองรูปแบบนะคะ อันนี้คือจากร้านที่ดังๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อีกอันนึงก็เป็นทั่วๆไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ ซื้อมาจากร้านธรรมดานะคะ ไม่ใช่จากเอ่อซื้อมาจากร้านธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนึงก็เป็นแบรนด์ที่ดังนะคะนี่ค่ะ เป็นสเต็กเฮาส์นะคะนี่เป็น Block House นี่แล้วอีกอันนึงก็ธรรมดานะคะ ก็จะดูเนื้อต่างกันนะคะ บางทีอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับมันเยอะ อันนี้จะมันนิดหน่อยนะคะ นี้เราจะทำเป็นเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ผัดผักนะคะ เบอร์เกอร์แบบนี้จะไม่มีไม่ได้ทำใส่ขนมปังนะคะ เราทานกับผัดผักค่ะทุกคนนี่ค่ะแต่ก็มองดูแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ขนาดเราไม่ได้คือใช้น้ำมันแค่ทาๆเพื่อไม่ให้ติดกระทะเฉยๆนะคะ แต่อันนี้ดูน้ำมันเขาออกมามาค่ะทุกคนกลับข้างกันเลยนะคะ อันนี้นี่คือจะไม่ค่อยให้เกรียมนะคะ พอให้ทำทำให้เขาพอสุกนะคะ ทุกคนจะได้ไม่แข็งนะคะนี่ค่ะทุกคนก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเลยเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนผัดผักกันต่อนะคะ ใส่ลงไปเลยเป็นมีบรอกโคลีนะคะ แล้วก็กะหล่ำดอกค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือนะคะ พริกไทยค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะทุกคน ปุยใช้กระทะที่ปุยย่างเบอร์เกอร์เลยนะคะนี่ค่ะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาล้างยากนะคะทุกคน อันนี้ก็ผัด ไม่ต้องนานนะคะเพราะว่า ผักของเราสุกอยู่แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนผักก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนจัดใส่จานกันเลยนะคะวันนี้เราก็จะกินกันแบบนี้นะคะ เบอร์เกอร์สองชิ้นนะคะ แล้วก็ผัก นี่ค่ะ เราก็จะโรย เกลือนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเบอร์เกอร์ผัดผักค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะเบอร์เกอร์ผัดผักค่ะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน